ค่ะวันนี้จะแนะนำวิธีการสร้าง เฟซบุ๊ก กลุ่มนะคะ เพื่อที่เราจะได้เอาไปแชร์งานนะคะ แชร์กิจกรรมกับเพื่อนๆนะคะ ก็ก่อนอื่นก็เข้ามาที่ เฟซบุ๊ก ของเรานะคะ แตะที่ สาม ขีดขวามือบนนี้นะคะ ถ้าเป็น iOS นะคะจะ สาม ขีดตรงนี้นะคะ จะมาอยู่ด้านล่างขวามือนะคะ แตะเข้ามาค่ะ แล้วเลือกคำว่ากลุ่มค่ะ จากนั้นหาคำว่าบวกสร้างนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ ซึ่งแต่ละแต่ละเครื่องอาจจะอยู่ไม่เหมือนกันนะคะ จากนั้นให้ตั้งชื่อกลุ่มตรงนี้ค่ะ ตอนนี้เราทำอินดีมนะคะ เราก็ตั้งชื่ออินดีม อินดีมนะคะ พารวยก็ได้ค่ะ ใช้ภาษาไทยก็ได้นะคะ พารวยหรือโปรเจกต์ปลดหนี้ก็ได้ค่ะ พารวยนะคะ จากนั้นให้เราใส่ภาพปกตรงนี้นะคะ แตะเข้าไปค่ะ เลือกภาพปกที่เราชอบนะคะ ภาพรูปภาพอะไรก็ได้นะคะ เดี๋ยวหารูปที่มันดูดีหน่อยนะคะ อ่า อ่านี่ก็ได้ค่ะ งานความสำเร็จของคุณคืองานของเรานะคะ จากนั้นตรงตั้งค่าความเป็นส่วนตัวตรงนี้นะคะ ให้แตะลงมาค่ะ แล้วให้เลือกสาธารณะนะคะ เพื่อที่ใครก็ได้ที่จะเข้ามาในกลุ่มเรานะคะ แล้วแตะคำว่าเรียบร้อยค่ะ จากนั้นแตะคำว่าสร้างกลุ่มค่ะ รอโหลดแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเราจะเชิญเพื่อนหรือยังไม่เชิญก็ได้นะคะ จากนั้นแตะเรียบร้อยค่ะ นะคะ อันนี้คือเสร็จแล้วนะคะ คำอธิบายกลุ่มก็คือ อ อยากปลดหนี้เข้ามาร่วมอินดีมก็ได้ค่ะ อินดีม โปรเจกต์ปลดหนี้นะคะ โปรเจกต์ ปลดหนี้ อยากหมดหนี้ทักมาเนี่ยค่ะ ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะเนาะ เป็นตัวอย่างแล้วก็บันทึกนะคะ นะคะ แล้วถ้าเราจะแก้ไขหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เราก็เข้ามาตรงนี้ค่ะ คำอธิบายนะคะ ถ้าเราไม่แก้ไขเราก็ เรียบร้อยนะคะ ก็ออกเลยนะคะ แล้วเขียนอะไรสักหน่อยนะคะ เราอาจจะใส่เป็นรูปภาพหรือวิดีโอนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ถัดไปนะคะแล้วตรงนี้บอกอะไรสักหน่อยเราก็บอกว่า อินดีม อินดีม อินดีมพารวย โดยคุณก้องนะคะ คุณก้อง อายุน้อย ร้อยล้านค่ะ จากนั้นก็ให้แตะคำว่าโพสต์ตรงนี้นะคะ นะคะเรียบร้อยนะคะ เราจะเชิญเพื่อนหรือยังไม่เชิญก็ได้นะคะ อันนี้คือเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็เอาไว้ไปแชร์กับเพื่อนๆนะคะ